ได้เจอคุณพ่อพี่คิดว่าชีวิตพี่จะเป็นยังไง
อาจจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกพี่แต่ว่าผมว่าความสุขที่ได้เจอเขาครั้งหนึ่งมันดีกว่าไง มันดีกว่าไม่เคยเจอเขาเลย อย่างน้อยก็อยากรู้ว่าหน้าตาพ่อเป็นยังไง แค่นั้นนะพี่ก็อยากมีความ อบอุ่นนิดนึงที่ว่าอย่างน้อยอยากรู้คำตอบว่าเขาเคยรักหรือเปล่า เคยนึกถึงลูกหรือเปล่าแค่นั้นนะพี่ จะบอกเขาผมนึกถึงเขาตลอดนะ นึกถึงตลอดเลยวัยเด็กคืออยากเห็นหน้าเขาอยากเจอเขา แค่แค่นั้นนะพี่ก็ อยากกอดสักครั้งเหมือนกันพี่ ใช่ครับ
อยากกอดเลยเหรอ
ก็อยากกอดนะพี่ตอนเด็กผมก็คิดนะว่าถ้าเจอเขาผมก็อยากกอดเขานะ
อืม
ใช่ อย่างน้อยขอกอดก็ยังดี ไม่ได้อยากให้ไปเป็นภาระของใครหรอกผมอะก็คืออยากอยากกอดเขา อยากอยู่ด้วยบ้างบางจังหวะตอนเด็กเฉยๆตอนโตก็ยิ่งอยากเจอใหญ่เลยเพราะว่า ผมโตพอที่ว่าจะดูแลแล้วมีความคิดมากกว่าตอนเด็ก ใช่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้